อ่าวันนี้มาเจอคุณปริ้นอีกวันแล้ว วันนี้เรามา
สวัสดีครับ
ดูเรื่องอะไรดีคะ
อ๋อ อันนี้ทำไว้แต่คราวที่แล้วแล้วครับ อันนี้เป็น
ปุ๋ย
ปุ๋ยน้ำขี้วัวที่เอาไว้ปรับปรุงดิน
น้ำขี้วัว
มันยังมี
ขี้วัวใช่ไหมคะ
ใช่ขี้วัวสดๆ แล้วก็น้ำอย่างเดียวแต่อันนี้มันยังมีจุลินทรีย์ทำงานอยู่เลย
ขี้วัวสด รู้ได้ไงอ่ะ
ก็คือมันมีฟองอากาศขึ้นมา
อืม
ทีนี้ว่าเดี๋ยวเราจะรอให้ฟองนี่มันสงบแล้วผิวหน้าเป็นเงาๆเราก็ใช้ได้
ให้สงบแล้วผิวหน้าเป็นแปลว่าฟองต้องหายไป
ฟองต้องหายไปก่อน
เราหมักไว้เท่าไหร่เลยนะคุณปิน
เดือนนี่เดือนหนึ่งแล้วแต่ว่า
แค่ขี้วัวสดๆกับน้ำเลย
ใช่
เดือนหนึ่งต้องประมาณเท่าไหร่สองเดือนได้ไหมคะ
ก็จนกว่าฟองมันจะสงบอะครับ
อ่ะดูกันเอาเองนะจ๊ะเราให้ฟองหายจ้ะ
นี่ ทีนี้ว่าก็เอาไว้ใช้ลดลดดินได้เวลาเราเตรียมดิน
ผิวหน้าเป็นเงาเงา แต่ว่าจะหาซื้อที่ไหนคะขี้วัวสดเนี่ยค่ะขี้วัวแห้งได้ไหม
ขี้วัวแห้งมันก็จะดีน้อยกว่าสดเยอะเลย
แต่มันน่าจะหาง่ายกว่าเยอะเลยนะ
หาง่ายกว่าคือถ้าเราจะทำปุ๋ยหมักจากเศษพืชที่เรามีอยู่ครับ ก็จะแบ่งเป็นเศษพืชที่มันแห้งกับเศษพืชที่มันสด เศษพืชที่มันแห้งเนี่ย ถ้ามันแข็งมากนักเนี่ยก็สองส่วน
ย่อยมันหน่อยให้มันชิ้นเล็กๆ
ย่อยมันหน่อยชิ้นเล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันผุพังมาแล้วบางๆเนี่ยมันก็เป็นสามส่วน แล้วก็เศษพืชสดอีกส่วนหนึ่ง พวกนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆผุพังไปก็กลายเป็นเนื้อปุ๋ย
ก็คอยรดน้ำไปให้มันเปียกๆหน่อย
ใช่ก็ใช่คอยไม่ให้มันแห้งครับ
อืม
ถ้ามันแห้งมันก็จะไม่เกิดการย่อยต่อแบคทีเรียก็จะไม่ทำงาน นี่ปุ๋ยหมักของเราก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ นี่ดีมากเลยสภาพนี้ นี่คือสภาพแบบมันมีความอ่อนนุ่มร่วนซุย แล้วก็อมน้ำได้ดี แล้วก็ไม่ค่อยเหนียวติดมือด้วยนี่ขนาดว่าชื้นมากนะ เราก็ร่อนเอาเศษไม้เศษอะไรที่มันใหญ่เกินออกไป
ฮะ
นี่ก็ใช้ได้เลย อันนี้เหมือนแฉะไปหน่อยนึงอาจจะต้องให้แห้งนิดนึงเดี๋ยวจะสังเกตได้เลยว่ามันคนละคุณภาพกัน อันนี้มันจะเหนียวติดมือ อันนี้มันคนละคุณภาพเป็นกับอันนั้นนะอันนี้มันเหนียวติดมือ
อืม
แต่อันนั้นเหมือนไหมมันไม่เหนียวติดมือ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแห้งหนาแล้วเราก็ซุยก็ใช้ได้
เฮ้ยอันนี้กินได้
อันนี้เรียกส้มกบ
ส้มกบ
มันจะออกเปรี้ยว
อุ๊ยได้ผักกินจิ้มน้ำพริกอันใหม่อะส้มกบ
ๆเมืองนอกเรียกออกซาลิส
โอ้โหมีชื่อภาษาอังกฤษที่ไฮโซอืม
ออกเปรี้ยวๆ
คล้ายๆใบมะขาม
ใช่ ทำกับข้าวได้อร่อย
อืม
จริงๆวัชพืชจะเป็นตัวบ่งบอกว่าดินดีหรือเปล่านะ
อืม
อืมคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ขึ้นนะแสดงว่าดินเราเริ่มดีขึ้นมาก
ค่ะ อืม
ก็คือแทนที่จะเป็นต้นหญ้า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น
แต่มดเยอะเหมือนกันเนาะ
เอ่อเป็นพืชเป็นสมุนไพรเป็นอะไรพวกนี้ขึ้นอ่ะ พวกนี้มันก็แสดงว่าดินเราเริ่มดีขึ้นละ
แต่ว่าดี
เพราะว่ามันมีความมีเนี่ยมันมีความโปร่งร่วนซุยและไม่เหนียวติดมือแบบเนี้ย
อืม ผงร่วนซุยไม่ติดมือ
อันนี้ ซึ่ง ซึ่งซึ่งการที่จะทำให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ยก็คือต้องดูแลดิน คือถ้าดินดินจะโปร่งร่วนซุยและไม่เหนียวติดมือแบบนี้ได้เนี่ย อันนี้จะต้องแบบคอยดูแลรดน้ำพรวนดินสม่ำเสมอ มันถึงจะแบบแบ่งที่กันระหว่างน้ำและอากาศได้ อันนี้ก็แสดงว่าเออสวนคุณบัวก็ดูแลได้ดี
อันนี้ก็ดอกแววมายุราออกเต็มเลยจากหลังจากตอนนั้นที่มันตายไปเสียใจมากมันก็
อ่ามาแล้ว จากที่ นี่ก็เป็นดอกไม้กินได้อีกอย่างหนึ่งแต่มายุรา
ใช่ ไม่แล้วที่สำคัญคือทีแรกเรานึกว่ามันตายแล้ว แล้วเราก็ ทิ้งทิ้งมันไว้
ครับ
ปรากฏว่าไอ้เหมือนกับมันคงจะร่วงไปที่ดินแล้วมัน
มีเม็ดยังไม่มีเม็ดมันก็ร่วงขึ้นมาใหม่ใช่
อ่ามันก็ขึ้นของมันเองค่ะ คุณผู้ชม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่มันตายตายแล้วอย่าเพิ่งทิ้งค่ะ
<laughs>
มันจะขึ้นของมันขึ้นมาเองเป็นวงจรของมัน
ใช่
อุ้ย ปกติมะกรูดนี่ บ้านเราปลูกไม่ค่อยจะรอดแบบไม่ค่อยดี แต่นี่ออกออกลูกแล้วว่าดีใจจังเลย
อืม ไม่ได้โม้นะ เวลาไปฉีดพวกสาร biodynamic ทีไรอะมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ใช่ให้เห็นอ่ะอันนี้มีขิง
ส่วน ครับ
มันถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้แล้วคือเราจะต้อง
นี่ต้องต้องแยกแล้วครับ
นี่ไงรอย
เนี่ย แยกไปปลูกได้ หลายต้นเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่นี่กอหนึ่งนี่กอหนึ่งนี่กอหนึ่งเนี่ย นี่นี่ก็แป๊ะตำปึงนี่ก็กินได้
แปะตำปึงเอาไปทำอะไรดี เขาบอกว่าดีมาก
รัด รัดหน้า
ราดหน้าแปะตำปึง อันนี้นะคะ สมุนไพรแปะตำปึง
อืม
อุ้ยมันมีขนนุ่มมาก
นี่ก็เอาไปปักชำ
ทำราดหน้าได้
ปักชำได้
อ่ะเดี๋ยวลองเลย
อันนี้เคปสกูดเบอร์รี่ของไทย อ่า ก็คือ
อ๋อใช่กูสเบอร์รี่ไอชอบกิน
แต่อันนี้เป็นทงเทง อันนี้มันจะไม่ไม่เปรี้ยว แต่มันจะหวานลองกินดู
กินได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับ กินอันที่ร่วง ต้อง
อืม
กินข้างใน
อร่อยมาก
ข้างในข้างในหวาน
อ้าวกินทั้งเปลือกไปแล้ว
<laughs> ครับแบบ
อร่อยมากเหมือนแบบ
อืม
มะเขือเทศที่อ่อน
มันหวานกว่านะ มันหวาน
หวานแบบ
หวานเหมือนแตงไทยอะไรเงี้ยนะ
อืม
อันนี้ก็เอาเม็ด เอาเม็ดมันมาบี้ๆแล้วฝังดินแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ ลูกที่มันสุกๆอย่างนั้นนะฮะ
จาก
ลูกเหลืองๆอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะทำให้ชุ่มคอด้วย
วัชพืชกินได้ อันนี้ดีมาก ภาษาไทยคือ
ทงเทงครับ
ทงเทง
มันมันมันห้อยทงเทงเนี่ย
ดีจังเลย มีตรงไหนอีก
เนี่ยผักกระสังกินได้ครับ
ผักกระสังกินได้เหรอ
กินได้ครับ เนี่ยมันจะเผ็ดเผ็ด
ผักกระสังกินได้
จะเผ็ดเผ็ดนิดนึงนี่ไปล้างนิดนึงแล้ว
เอาไปทำอะไรคะ
ยำ
เอาไปยำแบบสดเหรอคะ
ครับ เอาไปยำสดนะฮะ เอาไปยำสด
แต่ว่า
ก็ถ้าเกิดมีพวกเปรี้ยวพวกเผ็ดมันก็จะลดความเป็นพิษของมันลง มันจะเหมือนมะเฟืองดิบอ่ะ
เฮ้ย รสชาติมีเสน่ห์มากนะ
ใช่ จริงๆทำอาหารไทยอร่อยนะครับ
อืม มันมีความแบบ
จะเผ็ดๆสู้ๆขึ้นมาแบบใช่
อืม
เต็มสวนเลยเนี่ย <laughs> เต็มสวนเลยเก็บกินได้
เต็มสวนเลย ได้เมนูใหม่หลายเมนูเลย
ใช่
มันรสชาติแบบน่าสนใจมาก หญ้าปักกิ่งต้มทำน้ำสมุนไพร
ขับปัสสาวะ
ขับปัสสาวะ
การขับปัสสาวะนี่มันก็ดีนะครับ มันก็ช่วยขับพิษขับอะไรออกจากร่างกายเรา
เชียงดานี่ชอบมาก เอามาผัดไข่
จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำชา ชาเชียงดา เอาใบอ่อนยอดอ่อนไปคั่ว ทำ
คั่วกระทะนี่
ใช่คั่วไฟอ่อนๆ แต่ว่าถ้าถ้าเราควบคุมไฟได้ไฟมันอ่อนอ่ะ เวลาทำอะไรพวกนี้มันจะแบบสีมันจะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าตากแดดแรงๆปุ๊บมันก็จะดำไปเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราคั่วไฟอ่อนมันก็ยังคงเขียวอยู่
อืม อ๋อมันก็จะเป็นเขียวๆ แล้วก็ใช้เป็นชา
ใช่ใช้เป็นชาได้
ช่วยอะไรล่ะคะ
ช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยอะไร
ลดน้ำตาลในเลือดด
ใช่
ี อ่ะอันนี้ก็เป็นวัชพืชที่ขึ้นเองอีก
อ่ะ <laughs> อัญชันกลายเป็นวัชพืชเนาะ
อัญชัน
ทีนี้ว่าพอดอกอัญชันเนี่ยเราเห็นมันสวยดีมันดอกซ้อนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากเก็บเม็ดเนี่ยก็รอฝักมันเห็นไหมอันนี้ฝักมันอัญชันเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่ว
อ่ามีฝัก
ฝักมันก็คล้ายๆกับถั่ว
ฝักกระถินน่ะคล้ายฝักกระถิน
เออเหมือนฝักกระถินคล้ายคล้ายถั่วลันเตาคล้ายถั่วแปบอะไรเงี้ยนะก็รอฝักให้เม็ดมันแก่
ค่ะ
แล้วเม็ดมันแก่ก็จะมีเม็ดสีดำๆอยู่ข้างในแล้วก็เอาเม็ดไปเพาะ
อืม อืม
อันนี้อยากให้มันขึ้นกระถางไหนขึ้นตรงไหนก็จะได้ละ
ค่ะ
คือคือถ้าเกิดขุดย้ายเนี่ยโอกาสรอดมันน้อย
โอเค
รากรากมันค่อนข้างอ่อนแอ
แต่มันขึ้นง่ายอยู่แล้วต้นนี้
ใช่แต่หน้าเนี้ยอย่าลืมอย่าขาดน้ำอย่าขาดน้ำเพราะว่าเนี่ยจะเป็นไอ้อย่างเงี้ยง่ายแมลงจะมากัดกินได้ง่ายส่วนต้นหอมอะไรพวกนี้เวลาดูแลก็คือเราเราเอาใบเหี่ยวๆร่วงๆใบใบที่ล้มลงอ่ะเราก็เอาไปทำกับข้าวกินก่อน
อืม เด็ดใบแห้งออก ค่ะ
พยายามให้ลำต้นมันตั้งโดนแดดไว้ครับอันนี้เราจะพูดถึงเรื่องออร์แกนิกที่เขารับรู้กันทั่วไปนะหรือแม้กระทั่ง biodynamic ที่ที่เราพยายามเรียนรู้ทำกันเนี่ยคือจริงๆการปลูกผักบนบนโต๊ะบนแคร่แบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าฟาร์มนั้นเป็นฟาร์มที่จะจะเคลมนะว่าตัวเองทำออร์แกนิกหรือ biodynamic อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็น
เป็นออร์แกนิก
standard เนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ถ้าฟาร์มนั้นนะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะเขาก็จะไม่ให้
อืม
เพราะว่าแบบนี้ก็คือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดัดแปลงขึ้นมา
ไม่ได้จับธรรมชาติจริง
เรา เอ่อแล้วก็เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อมคือถ้าเกิดเราทำกับพื้นเรายังปรับปรุงดินตรงนี้ไง
อันนี้น่าจะเป็น biodynamic ไหม
ก็จริงๆออร์แกนิกปัจจุบันก็ไม่เริ่มไม่เอามันเริ่มเริ่มเริ่มไม่ยอมรับอันนี้เท่าไหร่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมีตังค์เยอะไง
ก็ไม่ให้ไม่ให้แล้ว อืม
ออก
อืม
ออกออกไปทำฟาร์มออร์แกนิกแล้วก็เป็นโต๊ะอย่างเงี้ยปลูกมาหมดเลยแล้วก็ตั้งโรงเรือนหมดเลยไม่มีพื้นที่ที่เป็นแบบระบบนิเวศธรรมชาติอะไรเลยอ่าซึ่งก็เลยก็เป็นข้อถกเถียงมานานหลายปีซึ่งปัจจุบันออร์แกนิก
แต่ว่าถ้าไว้ที่พื้นนี่มันศัตรูพืชนะ
ก็อยู่ที่การปรับปรุงดินนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโจทย์ยากก็คือการเรียนรู้กับสภาพภูมิอากาศเพราะว่าอากาศตอนนี้ก็แปรปรวนนี้เราเหงื่อตกพลั่กๆแต่ว่าตอนนี้นั้นคือเดี๋ยวนี้การทำฟาร์มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออร์แกนิกหรือไม่ก็ตามมันก็ยากขึ้นเพราะว่าอากาศมันแปรปรวนมาก
อืม อืม อืม
พออากาศแปรปรวนมากเอ่อเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยการปลูกพืชมันก็ยากขึ้นเออจริงๆก็การปลูกพืชในโรงเรือนหรือการปลูกพืชแบบในโต๊ะปลูกอะไรเงี้ยก็อาจจะพอมีบ้างเป็นบางส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของฟาร์มเพราะยังไงแล้วเป้าหมายของออร์แกนิกหรือ
อืม
biodynamic หรือฟาร์มที่ยั่งยืนอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นมาพัฒนาดินพัฒนาระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพ
ดิน อืม แต่ว่าที่ ที่พบว่าอันนี้อะที่มันดีกว่าก็คือเรื่องของหอยทากนะ
อ่าก็จะกันได้บางส่วนเพราะมันปีนลำบาก
ใช่ มันปีนขึ้นมาไม่ได้หอยทากนี่ดุมากโดยเฉพาะกับผักเคล
ปีน ปีนลำบากมาไม่ไหว ใช่ทีนี้ว่าสวนคุณบัวนี่ที่หอยทากมันยังเยอะอยู่มันยังมีร่มให้มันหลบซ่อนอ่าทีนี้ว่าถ้าเราตัดแต่งต้นไม้บ้างให้แดดมันลงถึงเนี่ยหอยทากมันก็เริ่มอยู่ไม่ได้ละ
ค่ะ อืม
เออเพราะว่ากว่ามันจะเคลื่อนที่มาโดนแดดเผาตัวมันตายไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ย้ายสถานที่มาเพราะว่าเรามีเวิร์กช็อปอย่างหนึ่งที่เราจะทำกันมันคืออะไรคะ
เราจะ test ว่าข้าวที่ปลูกแบบ biodynamic กับข้าวอื่นๆเป็นยังไงบ้าง อ่าซึ่งเวลา test เนี่ยเราก็จะไม่ได้ชิมแค่รสชาติของมันอย่างเดียว หรือว่ากลิ่นสัมผัสอะไรอย่างเดียว แต่ว่าเราจะสังเกตว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในตัวเรา ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถเห็นสีสันที่ปรากฏอยู่ในอยู่ในจิตของเราได้ไหมในดวงจิตของเราได้ไหมว่ามันมันมีลักษณะแบบไหนยังไง
สีสันในดวงจิต
แล้วเราก็จะระบายมันออกมา เราจะสังเกตว่าพลังชีวิตที่อยู่ในอาหารเนี่ย มันส่งผลยังไงกับเราบ้าง มันมันสามารถ สร้างภาพมันขึ้นออกมาได้ไหมเนี่ย
อืม
มันมีหลายวิธีที่จะเข้าไปเรียนรู้จากมันได้เพียงแต่แบบการอธิบายมันด้วยคำพูดอย่างเดียวมันทำให้ไม่เห็นภาพ
มันยาก
มันไม่เห็นภาพ ทีนี้ว่าถ้าเราทำให้มันเห็นภาพขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็จะเคลียร์กับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
อืม
ผมเคยไป test อย่างเงี้ยกับ ผลผลิตที่เรามีตามฤดูกาลเลยนะแก้วมังกรก็นวลอีกแบบนะ กับส้มก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อีกหนึ่งก็คืออาจจะง่ายๆแค่หลับตาดูว่า
อืม อืม
เรามองเห็นยังไง
เห็นยังไง
อะไรเห็นอะไรบ้าง
ในหัวเราอืม
ในหัวเราอะไรเงี้ย เราก็ค่อยกลับมาทำงานด้านในของเรา เราก็หลับตาแล้วนึกภาพดอกไม้ที่เราวาดนะ ที่อยู่ในหัวเราให้ชัดขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวสีสันที่มันอยู่ภายในจะปรากฏขึ้นมา
เราก็เติมตามแบบจินตนาการของเราไป
เขาไม่ใช่เติมตามจินตนาการเราหมายถึงว่า เราเราเราเห็นสีที่มันปรากฏขึ้นมาเอง แล้วเราบรรยายบรรยายมันโดยการระบายมันออกมา
อยากดูผลลัพธ์แล้วว่ามันแปลความหมายได้ว่าอะไรได้บ้าง
ใช่
อ่ะทีนี้ก็เป็นข้าวสองชนิดคือข้าวที่คุณปริ้นเอามาเป็นข้าวกล้องแบบ
อ่า biodynamic
biodynamic และอันนี้ก็เป็นข้าวกล้องออร์แกนิกธรรมดาที่เราที่เรากินอยู่
ข้าวออร์แกนิกอ่าก็ลอง ลองเทียบกันดูลองดูว่าเริ่มจากอันไหนได้ อ่ะลองดมก่อนก็ได้
อุ้ย
อืม คนละ
คนละกลิ่นเลย
คนละกลิ่นเลย
คนละกลิ่นเลยอันนี้แบบ
คนละกลิ่นเลยนะ มันนวลใช่ไหม
นวลนะเหมือนแบบบัวลอยไข่หวานน่ะกลิ่นเป็นบัวลอยไข่หวานนะไม่น่าเชื่อกลิ่นแบบนวลนุ่ม
อืม อ่า ใช่ อืมแต่นี่
อันนี้ก็แบบ
มันจะ
กรากกรากกับขยะอะไร
มัน อ่ะ
อธิบายไงดี
มัน อธิอธิบายยากอืมมัน
หยาบหยาบ สีก็ต่างกัน
ใช่สีก็ต่างกันอันนี้ก็นวลกว่า
อันนี้นวล
อันนี้
แล้วยังไงต่อคะ
อันนี้ แล้วก็ลองลองชิม texture ดู อืมมันหอม
มันก็กลิ่นดีอ่ะอืมหอม
อืมมันหอมอ่ะ อืม
นวลนุ่มค่ะ
ทีนี้เราก็ลอง test ดูว่าเราเห็นสีสันอะไรข้างในความความคิดของเรา
อืมเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้ว
จะชัด
กลิ่นอ่ะกลิ่นต่างกันมากเลยอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าคนที่ไม่ชอบข้าวกล้องอาจจะกินอันนี้ได้แน่นอน
อันนี้เป็นข้าว อินทรีย์ทั่วไป อันนี้เป็นข้าว biodynamic คือข้าว biodynamic มันมันมันชัดมากอะนะแล้วที่ผมกินมันก็แบบมันเห็นความอบอุ่น มันมันดูสว่าง มันอบอุ่น มันนวลไปหมดนะแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเหมือนแบบมันนิ่งเนี่ยมันอยู่กับที่อะมันเหมือนรู้สึกถึงความเหมือนความเก่าอะไรบางอย่างด้วยนะ
เก่าเออมันจะมีแบบกลิ่นแบบ
เออ รู้สึกถึงความเก่าอะไรบางอย่างเหมือนแบบ
กลิ่นเก่าๆอืม
เหมือนข้าวที่เก็บไว้เก่า อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นนะ
นี่ไงของบัวก็เลยจะเป็นแบบความเก่าอ่ะได้กลิ่นออกมาเยอะก็เลยจะรู้สึกเหมือนแบบ โรงข้าวที่เขาอาจจะเก็บข้าวไว้อะไรนะลักษณะเหมือนแบบข้าวอาจจะเป็นข้าวที่เก็บไว้นาน แล้วก็มีกลิ่นแล้วก็มีสีที่มันเป็นแบบ มีความหยาบ หยาบกว่าแบบแน่นๆหนักๆเก่าๆแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อ biodynamic มันก็คือแบบ นุ่มนวลอ่อนโยนสว่างไสว
อืม
เบา อะไรประมาณนี้
ครับ คืออย่างกิจกรรมเนี้ยแบบฝึกหัดเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับทำให้เราได้เรียนรู้ว่าไอ้พลังชีวิตที่อยู่ในอาหาร มันส่งผลยังไงกับตัวเราทั้งด้านในและด้านนอก
อืม
ไอ้ด้านนอกเนี่ยเราจะรับรู้ได้ถึงกลิ่นรสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวเข้าไปข้างในแล้วแต่มันเข้าไปลึกกว่านี้มันรู้ว่า เอ่อสีสันที่ปรากฏอยู่ในดวงจิตหรือหรือในในชั้นของ จินตภาพความคิดอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นอะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารมันเลยส่งผลกับเราในทุกๆด้าน
อืม
ทุกมิติมากๆก็ ยิ่งถ้าเป็นอาหารที่เราต้องการ ปลุกให้คนตื่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าได้รับ ความอบอุ่นได้รับแสงสว่างด้วยอาหารที่ต้องเยียวยาผู้คนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอาหารที่ สว่างไสวอ่ะเออนุ่มนวลอ่อนโยน
ดูซิว่าถ้าให้กิน ต่อเนื่องแล้วจะมีความอ่อนโยนมากขึ้นไหมลูกดิฉันแบบว่าห่างห่างกันมากค่ะ น่าสนใจค่ะอันนี้ในเรื่องของแบบ emotion อะไรต่างๆนานาที่เราได้รับจากอาหารพลังงานชีวิตต่างๆ
ใช่
ก็ขอบคุณคุณปินมากค่ะอันนี้น่าสนใจมากเลย
ครับเดี๋ยว คราวหน้ามาลองกับส้ม
แล้วก็เอามาฝากเลยนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนข้าวเลยค่ะ <laughs>
<laughs> เนี่ย